เดี๋ยวเราจะไปชม แปลงต้นยางนานะคะ ที่เราปลูกไว้ที่อัพฮิลภูผาเพของเรา ตอนนี้น่าจะอายุประมาณหนึ่งปีค่ะ กำลังสวยค่ะ เราใส่เชื้อเห็ดไว้หลายรอบแล้วนะคะ ต้นกำลังสวย หญ้าก็สวยค่ะ คือยางนานะคะ ที่เราราดเชื้อเห็ดไว้แล้ว ต้นกำลังงามค่ะ อัพฮิลภูผาเพเราบรรยากาศดีมากๆนะคะ อยู่กลางหุบเขา เราก็เลยเอายางนามาปลูก แล้วก็ ทดสอบดูโดยการเอาเชื้อเห็ดมาลงไว้หลายรอบแล้ว ทั้งที่เป็นเชื้อที่เราหมักเอง แล้วก็ซื้อตามเพจที่เชื่อถือได้ แล้วก็ดอกเห็ดสดๆค่ะ ที่เรานำมา ใส่ใต้โคนต้น เห็ดทุกชนิดนะคะ ที่เรานำมาใส่ เห็ดปลวก เห็ดระโงก เห็ดไค เราใส่เข้าไปเยอะมากค่ะ หลายๆรอบด้วย ค่ะ ก็น่าจะมีลุ้นค่ะ รอประมาณ สองถึงสาม ปีให้ต้นยางนาเราโตกว่านี้หน่อย ก็จะได้เห็ด ระโงก เห็ดไค ให้เราได้ ทานหรือเปล่า เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะคะ ค่ะ บรรยากาศชิลๆค่ะ กับอัพฮิลภูผาเพ หน้าฝนหญ้าขึ้นเร็วมากค่ะ เดี๋ยวให้ฝนหยุดสัก อาทิตย์หนึ่งเราก็จะตัดหญ้า การตัดหญ้าก็ดีอย่างนะคะ หญ้าที่เราตัดก็จะเป็นปุ๋ยคลุม ดินไว้ ให้มีความอุดมสมบูรณ์ ตามลุ้นตามติดตามชมนะคะ แปลงทดลองผักหวานป่าแล้วก็เห็ด ของเรา จะประสบความสำเร็จแค่ไหน กับบรรยากาศชิลๆที่อัพฮิลภูผาเพค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจ ต้นยางนาเราสวย ส่วนหนึ่งน่าจะเป็นเพราะเชื้อเห็ดกำลังเดินค่ะ กำลังแตกยอด มะละกอก็งามมากค่ะ ฮอลแลนด์ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ